เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดี ต้นไม้เยอะครับร่มรื่น บริเวณนี้โปร่งโล่งสบายครับ พื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวาครับ ติดถนนลาดยาง ถนนลาดยางสองเลน รถสวนกันได้สบายๆครับ ตัวบ้านขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ สภาพดีสะอาดครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย เหลือแต่ติดฝ้านะครับ ยังไม่ได้ติด ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านหกแสนบาทครับ บ้านพร้อมที่ดินกว้างๆ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวาครับ ใกล้ห้างด้วย มีรั้วรอบขอบชิดครับ อาณาเขตชัดเจน น้ำไหลไฟสะดวก ถนนดี เดินทางสะดวกครับ เข้าซอยมาจากถนนใหญ่นิดเดียว เข้ามาก็เป็นถนนลาดยางสองเลนครับ สวนกันได้สบายๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อน นัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ แปลงนี้อยู่บุรีรัมย์ครับ ใกล้ๆกับโรบินสันบุรีรัมย์ห่างกันประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร บ้านโพดอนหวายครับ ห่างโรบินสัน หนึ่ง กิโล สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ